ทุกคนคะเบสทำงานเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายละคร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 หรือว่าถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube เยอะไปหมดเลยค่ะ แต่พรุ่งนี้คือวันหยุดของเบสเบสจะได้พักแล้ว ไปดูกันค่ะว่าวันพักของเบสเบสทำอะไรบ้าง
เบสคำสิงห์เคลื่อนไหวล่าสุด หลังเกิดดราม่าพ่อสมรัก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้เคลื่อนไหว ผ่าน ติ๊กต็อก ส่วนตัว ซึ่งได้ลงเป็นคลิปวิดีโอขณะที่สาวเบสรักวนีคำสิงห์กำลังแต่งหน้าแต่งตัว รับบทในละครต่างๆ ซึ่งงานนี้สาวเบสเองก็มาในลุคสบายๆอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังได้พักผ่อนนอนอยู่บนเตียง เพื่อดูซีรีส์จีน และเกาหลีที่สาวเบสชื่นชอบ ซึ่งงานนี้สาวเบสเองก็ได้ให้ข้อความระบุคลิปวิดีโอนี้ว่าทำงานจุกๆทุกวันแบบนี้ ต้องหาวันว่างหากำลังใจจากคนจีน เอ้ย จากซีรีส์จีนจุกๆ สักหนึ่งเรื่องค่ะทุกคน แหมสาวเบสขาไม่ต้องหาจากคนจีนก็ได้ค่ะ เพราะมีคนจีนอย่างหนุ่มแพทริกปวริศซึ่งเป็นจีนแต้จิ๋วอยู่ข้างๆสาวเบสอยู่ตลอดแล้ว และคอยให้กำลังใจสาวเบสตลอดแบบนี้ไม่ต้องไปหากำลังใจจากที่อื่น มองมาที่หนุ่มแพทริกก็เจอแล้วค่ะสาวเบสค่ะ เวลาคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันก็น่ารักดีนะคะ ถ้ามาทำคอนเทนต์ดูซีรีส์ด้วยกันของทาง ไอ คิว ไอ วาย ไอ Thailand จะต้องเป็นอีกหนึ่งคลิปโปรโมทเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ แค่เห็นสาวเบสเคลื่อนไหวด้วยอารมณ์ที่ดีใจ และมาโปรโมทแบบนี้แฟนคลับก็รู้ได้แล้วว่าสาวเบสเองก็น่าจะ move on จากสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และแข็งแกร่งขึ้นเพราะมีคุณแม่อ้อยน้องโบ๊ทและที่สำคัญก็คือหนุ่มแพทริกปวริศที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอและตลอดไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่มีหนุ่มคนไหนที่ดูจริงใจเท่ากับหนุ่มแพทริกอีกแล้ว จริงใจรักจริงให้ร้อยเต็มร้อยไปเลยค่ะสาวเบส เลื่อนสถานะไปเป็นแฟนได้เลย ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ